นะพระอาจารย์
ทำน้อยนี่ลูกไผ่โตหันมานี่มานี่มานี่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
มันมาจัด
ผมขออนุญาต
มานี่มา มานี่มานี่
แสดงความภาคภูมิใจกับความเป็นชนเผ่า
ลูกไผ่หัน
ของพี่น้องในสกลนครทุกเผ่าเลยครับ
จะมาเล่นดนตรีบอก
มีแปดเผ่า มีสองเสื้อชาติครับ มีเวียดนาม
อ๋อมา
มีจีนแต่ไทยหมดเนี่ยเป็นไทยสกลน้ำกันระเบอ
ช่วยครูบาอาจารย์อ้าวสุดยอดลูกหลานเลย
หลังจากแข่งเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาเอา
ก็พากันมาเสลิมฉลองกินข้าวกินน้ำน้ำกัน กินข้าวโฮมพากินปลาร่วมหนองเฮ็ดให้ชีวิตของไทยเฮานี่ สมัครสมานสามัคคี
โอ้ ท่านดอกเตอรอาจารย์วรวิทย์รู้สึกจะอิ่มเลยนะอิ่มเลย
อยากได้งานต้องได้คน ต้องได้คน อยากได้คนต้องได้ใจอยากได้ใจต้องเอาใจซื้อใจ
เออโอ้ เพราะฉะนั้น
วิธีซื้อใจนี่
โอ้ย
เบิ่งดูนี่ปลาปลาเค็ม
เอา
ผัก โอ้ยอูกระปู
ตัวพักเซียนเนี่ยตัวพักเซียน
เอาสมบักเสียน
ส้มส้มกระเพียนส้มผักเสี้ยน
สมบักเซียนเด้สมบักเซียนเด้ยอยเพิ่นแน่
ส้มผักเสี้ยน
นั่น
มีแต่เนี้ยบักบักพริกอ่อนบักพริกอ่อนบักพริกอ่อน
เอออันนี้อันแหนมหมู่บ้าน
เออ
บักพริกอ่อนนี่แหนมหมูนี่
เฮาเนี่ย
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
ทุกอย่าง
ซุปหน่อไม้
ทุกอย่างซุปหน่อไม้นี่นี่นี่มันมีแต่แนวแซ่บแซ่บ
ปลาแดกเค็ม
มันมีแต่แนวแซ่บแซ่บเพราะฉะนั้นกีฬาชนเผ่าปีหน้า ขอให้พวกเขาอย่าพลาด จงมาแสดงพลัง เอาอาหารการกินมาใครสิเป็นสปอนเซอร์ ปีหน้าผมจะหาสปอนเซอร์มาสมทบ จะต้องมีโรงทานข้าวปุ้นกินตลอดงาน
ยอด
ปีหน้าผมรับประกันเลยขอให้พวกเราทุกคนมันหายใจอย่าเผาตายเด็ดขาด
ดีนะ อ่า
ปีหน้าได้กินแน่ๆขอเสียงปรบมือให้ผมด้วย
เออ
สุดยอดอาจารย์วรวิทย์ตรงสิรินะครับ ปีหน้านะครับสิเอาข้าวปุ้น